สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับคลิปต่อมานะครับเป็น นำเสนอเป็นพระสมเด็จโนนผึ้งนะครับวันนี้ก็ ใหญ่ธรรมชาตินะครับเป็นผู้บรรยายนะครับ <laughs> ตามที่ได้ติดตามกันมานะครับผมก็นำเสนอเป็นพระสมเด็จโนนผึ้งนะครับส่วนใหญ่วันนี้นะครับพระสมเด็จโนนผึ้งนะครับที่นำมาที่เรานำมาเสนอนะครับ ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าพี่ๆนะครับที่สนใจศึกษานะครับองค์นี้จะเป็น พระสมเด็จโนนผึ้งเนื้อว่านผสมชานหมากนะครับ นะแต่ทำไมดำนะครับพอดีโดนไฟไหม้นะครับที่บ้านเจปู นะครับบ้านเจปูที่เป็นลูกศิษย์บุญธรรมหลวงปู่หมุนนะครับที่ตรงนี้ พระองค์นี้นะครับอยู่ในถุงย่ามหลวงปู่หมุนที่โดนไฟไหม้บ้านเจปูนะครับผมก็ได้ไป เช่าตามเก็บมานะครับถือว่าเป็นพระก้นย่ามได้ดีเลยทีเดียวนะครับองค์ที่2นะครับเป็น พระสมเด็จโนนผึ้งปี38นะครับฝังพลอยแบบ โรยทีหลังก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นออปชั่นเสริมไม่ว่าจะเป็นจีวรนะครับพลอยแต่แบงค์เสกด้านล่างนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะทำเสริมก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจอุดแบงค์นะครับแต่ผมเช่ามาเนี่ยเก็บไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับเป็น พระที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับผมว่าคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับที่สภาพก็ ยับเยินนะครับมาไม่พูดว่ายับเยินดีกว่านะครับคือว่าสภาพก็ พอไปวัดไปวานะครับเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดนะครับองค์นี้ที่มันสีดำเนี่ยโดนไฟไหม้นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับ โรยแร่เพชรหน้าทั่งนะครับเพชรหน้าทั่ง เสียนกลมนะครับโอ้โหเนื้อออกสีน้ำตาลแบบ น้ำตาลไหม้เลยนะครับไหม้เลย ดูชัดมากนะครับ นี่ ผมว่าสภาพนี้ก็ผมว่าถือว่ายังน่าสะสมอยู่นะ มีเกษาไหมผมว่าโดนไฟไหม้เกษาก็ไม่น่าจะ เหลือมั้งครับ เหลือแต่เพชรหน้าทั่งนะครับ สวยนะครับสวย โอ้โหโดนลานตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะโดนความร้อนนะครับทำให้ เนื้อว่านแยกออกนะครับ ตรงลานตรงนี้นะครับยาวขึ้นไปนะครับ พอส่องใกล้ๆก็ โอ้โห ก็ตามสภาพแหละครับโดนไฟไหม้นะครับทำให้ เนื้อหามวลสารนะครับก็ดูยากกัน พอสมควรนะครับแล้วก็โอ้โหยันขยื่นนะครับองค์นี้ สุดยอดนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะหายากกันเลยทีเดียวนะครับ ยันขยื่นนะครับผมบอกเลยนะหายากมากนะครับ โอ้โห ผมมองนะครับแวบแรกนะครับผมนึกว่าสระโอ ออ่างนะครับโอ้โหเป็นอำเภอนะครับตรงนี้มันเป็น ลานเฉยนะครับ องค์นี้นะครับโดนไฟไหม้ส่วนองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จโนนผึ้งปี38นะครับ ซึ่ง ไม่มีข้อมูลหลักฐานนะว่าหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับเนี่ย แต่คนก็เช่าหาเล่นนะครับส่วนสภาพองค์พระก็เป็นลักษณะแบบนี้ผมว่าผมไม่เคยทำปี38ลงนะหรือว่าผมอาจจะทำอยู่เมื่อ2ปีที่แล้วนะผมไม่แน่ใจแต่ วันนี้ก็ถือว่าการเป็นการบรรยายใหม่ก็แล้วกันนะครับ ดูแบบนี้นี่เหมือนพระมีหน้ามีตาเลยนะครับ ดูเศียรพระนะครับโอ้โห เหมือนมีหน้ามีตานะครับ เนี่ย มุมเนี้ยเนาะ เห็นเหมือนผมไหมครับ หรือว่าอาจจะเป็นมุมนะครับ พระสมเด็จโนนผึ้งนะครับถ้าดูแท้ๆเลยจะเป็นแขนกิ่วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ขออนุญาตใช้คัตเตอร์กันแล้วกันนะครับ แขนตรงนี้นะครับเป็นแขนกิ่วๆนะครับ โอ้ไม่โฟกัสเนี่ยตรงนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นแขนใหญ่ด้านนี้จะเป็นแขนกิ่วนะครับหรือว่าแขนเล็กนั่นเองแล้วก็ ขอบซุ้มด้านนี้ขอบตรงนี้นะครับมันจะว่างนะครับมันจะว่างเยอะกว่าด้านโน้นด้านโน้นจะชิดกว่านะครับซุ้มจะไปติด ด้านโน้นนะครับ ลักษณะของเด่นของปี38แล้วก็คอเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปนะครับลักษณะหายไป แล้วก็ ผมมีเดี๋ยวนะ ผมมีองค์หนึ่งอยู่ปี38นะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับองค์นี้ก็สภาพลานพอสมควรนะครับได้เลี่ยมกรอบไว้เนี่ย องค์นี้จะดูชัดกว่านะครับเพราะว่าจะไม่ใช่ ลายตุ๊กแกนะครับ <coughs> นี่ลักษณะของคอเนี่ยครับมองเผินๆก็จะไม่เห็นอันนี้ลักษณะของแขนด้านซ้ายจากมองจากองค์พระนะครับด้านขวานะครับ แล้วก็ขอบซุ้มนะครับจะไปติดด้านโน้นมากกว่านะครับอันนี้เป็นลักษณะของสมเด็จโนนผึ้งปี38นะครับอันนี้ส่วนของด้านหน้านะครับองค์นี้จะดูชัดกว่าองค์ข้างล่างนะครับ องค์ข้างล่างก็ผมว่า limited นะครับ edition <laughs> ลายตุ๊กแกนะครับค่อนข้างที่โอ้โหผมว่าเข้มขลังหายากนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นหลังยัน5นะครับหลังยัน5นะครับ ด้านล่างเขียนว่าอะไรเนาะ วัดโนนผึ้งหรือเปล่าวัดโนนผึ้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังยัน5แล้วก็ด้านบนเขียนอะไรนะผมก็ไม่มีสวยๆส่องให้ดูนะครับ เนี่ยจะเป็นตัวหนังสือแบบนี้แหละนะครับ น่าจะเขียนว่า อะไรเดี๋ยวผมดูก่อน หลวงปู่ประสานนะครับ หลวงปู่ประสานชื่อหลวงปู่ประสานนั่นแหละครับ ข้างบนนะครับแล้วก็เป็นหลังยันห้านะครับหลังยันห้านี่ก็คล้ายๆหลวงปู่หมุนนะครับสมเด็จหลวงปู่หมุนเนี่ยมีหลังยันห้าอยู่องค์หนึ่งนะครับที่ฝังเหล็กไหลข้างในเล่นหากันก็20,000 กว่าบาทนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จโนนผึ้งปี38นะครับที่สร้างก่อนปี40นะครับ วันนี้เอามาให้ชมนะครับส่วนองค์นี้นะครับจะมี ผมว่าน่าจะเป็น option เสริมก็คือมีแร่นะครับแร่ที่ โรยออกมานะครับ เนี่ยเราจะดูเป็นแร่นะครับที่ติดเหมือนแบบใช้กาวติดนะครับ เพื่อเสริม option นะครับแล้วก็ จีวรหลวงปู่นะครับเขาบอกว่าเป็น ของแท้นะครับ เก็บไว้นานนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่เป็นแบงค์เสก แบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อย <coughs> อุดข้างล่างนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันห้า โอ้โห ลายตุ๊กแกนะครับมองยังไง ส่องมันๆนะครับผมว่าส่องมันๆเนี่ยเนื้อหานะครับ ส่วนถามว่ามีเก๊ไหมผมว่าปี38ไม่เห็นเก๊นะ ไม่เห็นเก๊นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะเก๊ยาก สีดำติดอยู่นี่คืออะไร โอ้โหฝังแร่อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมว่าลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะใช่เพชรหน้าทั่งนะครับ คล้ายๆเหล็กน้ำพีมากกว่านะครับ เพราะว่าสมเด็จโนนผึ้งปี40มีฝังเหล็กน้ำพีด้วยนะครับองค์หนึ่งที่ผม ผ่านหูผ่านตามานะครับแล้วก็องค์นี้เป็น สมเด็จโนนผึ้งปี40นะครับที่เป็นพิมพ์เล็กนะครับเดี๋ยวเทียบกันดูนะครับ หรือว่าจับขึ้นมาแบบนี้นะครับ องค์เล็กกว่านะครับเตี้ยกว่าประมาณ2มิล <coughs> ฐานล่างก็ หายไปประมาณ2มิลนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับถือว่าเล็กพอๆกับปี38เลยนะครับ นะครับ ลักษณะโรยแร่เพชรหน้าทั่งนะครับแบบสภาพก็ น่ารักนะครับ น่าสะสมคลาสสิกเอาไว้ใช้พุทธคุณราคาไม่แพงนะครับไม่แพงเศียรกลมนะครับนิยมเศียรกลมนะครับ นี่ โรยแร่เพชรหน้าทั่งด้านหลังนะครับ ยันก็ถือว่าคมชัดอยู่นะครับพระก็ลานก็แก่งกัน เป็นธรรมชาตินะครับแต่ ผมว่าหน้าองค์นี้ก็น่าจะน่าสนใจนะครับ มีน่าค้นหา มีเนื้อหามวลสารที่เป็นชันหมากจริงๆนะครับล้วนๆเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จบการนำเสนอนะครับมี3องค์แค่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ